ช่วงเย็นนี้เรามีนัดกับรุ่นพี่อีกคนหนึ่งนะครับผมจะไปใส่ ก้านเบรกกับปลายแฮนด์นัดพี่เขาไว้ที่ location ลับที่พี่เขาบอกว่าอันนี้มันสวยมากเลยเป็นปั๊มน้ำมันเก่าเดี๋ยวลองไปดูกันว่ามันจะเป็นอย่างที่พี่เขาพูดไหมครับแล้วเราจะ ให้พี่เขารีวิวรถให้เราด้วยชีวิตดีๆที่ลงตัว ถึงแล้วนะครับ location ลับที่พี่เขาได้แชร์ location เอาไว้ให้ตอนนี้เราก็มารอพี่เขาก่อนแล้วกันครับว่าพี่เขาจะมากี่โมง ของเราก็ถ่ายรถตัวเองไปเล่นๆก่อนแล้วกันนะครับ ก็สวยอยู่นะ location ที่นี่ มาพอดีเลย ไม่ได้ทำนานแล้วด้วย แม็กเลิกทำไปนานแล้วพี่
ช่างที่แต่งตัวได้ เรียบร้อยครบถ้วน
เมื่อก่อนแม็กก็อย่างเงี้ยพี่แรกๆหัดทำอ่ะเพิ่งทำตอนแรกนะ
อืม
ไปติดตั้งให้ถึงที่
อืม
หลังๆไม่ไปเพราะว่าเนี่ยสภาพนี้แหละร้อนที่หมาย เร็วไหมพี่แป๊บเดียว นี้เราพามาทำความรู้จักกับรถ Forza 350 ของรุ่นพี่ผมนะครับ เรามาลองดูว่ารถพี่เขาทำอะไรไปบ้าง โอเคอันนี้ทำอะไรไปบ้างครับพี่
เป็นท้ายสั้นครับที่เห็นชัดๆเป็นท้ายสั้นงานของร้านขวัญมอเตอร์ซาวครับ
อืม
อ่าฮะแล้วก็ไล่มาที่โช้ค เป็นโช้ค YSS G Top
อืม
ความสูง 430 เท่าเดิม
ครับ
ครับ แล้วก็ข้างหลังมีอะไรอีกวะ ไม่มีอะไรมีไล่มาที่ท่อก็เป็น คาร์บอน
ครับ
ครับครอบท่อเล็ก
อืม
แล้วก็ มีตรงนี้คอท่อ
โอ้
อ่าฮะ โอเคเดี๋ยวลองฝั่งนู้นไหมฝั่งนู้น
ได้เลยครับไปดูฝั่งนู้นกันครับ
มีนี่โอเค ฝั่งนี้ก็เป็น ทำ powder coat ที่แข้งครับ
ครับ
สีดำด้านเม็ดทราย
ครับ
ครับแล้วก็พวกจุกจิกจุกจิกก็พวกน็อตเลสอะไรพวกนี้
อ่า
อันนี้ด้านท้ายก็ แค่นี้
ครับ
เฮ้ยนี่ภูมิใจเสนอ <laughs> พ่นสีเอง <laughs> พ่นสีเองพ่นสีเอง
อ๋อสวยเลยพี่ โอเค
อ่าฮะสีดำด้าน แล้วก็พักเท้าโมลิเทค
ครับ
ครับ
ไหลไปดูชุดบน
ข้างหลังก็ประมาณนี้
ครับผม
แล้วก็ถ้าเช็ดส่วนบนนะครับก็จะมี powder coat ตุ้มปลายแฮนด์
ครับ
แล้วก็
อันนี้ของผมเองผมเพิ่งใส่ไปเมื่อกี้
ใช่ มือเบรก
ครับ
ดำ powder coat
ครับ
นะฮะ แล้วก็คาร์บอน ชิ้นคาร์บอนเหมือนกันครับแต่ว่าข้างบนเนี่ยจะพิเศษตรง คิ้วไม้จะทำเป็นคาร์บอนสีแดง
อืม
นะฮะจะเวลาขี่แล้วมองมันสวยดี
ครับ
<laughs> ก็เลยชอบนะฮะสีแดงครับแล้วก็
ครับ
ปลอกแฮนด์โดมิโน
อือฮึ
010นะฮะ ประมาณนี้
มีคิ้วข้าง
ได้ครับ
คาร์บอนเหมือนกัน
คิ้วข้างคาร์บอน อันนี้ คางซิ่งคาร์บอน
อ่า
อ่าฮะ งานคาร์บอนทุกชิ้นก็จะเป็นของร้านเฟียสไฮเปอร์คาร์บอนครับ
ครับผม
แล้วก็ V หน้าเล็ก
ครับ
แล้วก็ ติดฟิล์มไฟหน้าสีเหลืองหน่อย
อืม
เราวัยรุ่นยุค 90 ชอบไฟเหลือง
เช่นกันครับพี่แล้วก็เห็นปั๊มกับจานใช่ไหมครับอันนี้จานของอะไรครับ
โอเคครับจานก็ซันสตาร์ครับ
อืมครับผม
300 มิล จานซันสตาร์ปั๊มเป็นนิชชิน4 pot
อืมครับ
ผ้าเบรกเน็กสเตอร์
ครับ
ครับ
ใช้ดีกว่าเดิมไหมพี่
ใช้ดีกว่าเดิมมาก ค่อนข้างมาก ยาง Bridgestone Battlax
อ๋อ